สวัสดีครับ วันนี้ช่องชัยแปดแปดจะมาพูดถึงปัญหาที่เราทุกคนต้องประสบพบเจอ เพื่อนๆเคยไหมครับ ที่จะต้องพบปะสังสรรค์หรือร่วมงานกับคนที่ไม่ชอบเรา คนที่มองเราในแง่ร้าย คนที่พูดถึงเราในแง่ร้ายต่างๆ แต่เราต้องการจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดามากนะครับ การที่คนเราจะมีไม่ชอบพอกัน การที่คนเราจะมีความเห็นแตกต่างกัน ทำให้เกิดการไม่พอใจไม่ชอบพอกันขึ้นมาได้ เพราะคนเราทุกคนนั้นมีความแตกต่างกันครับ อุปนิสัย พื้นเพ ความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนั้นแตกต่างกัน ย่อมเป็นไปได้ที่จะเกิดการไม่ชอบพอกันเกิดขึ้น ปัญหานี้เกิดขึ้นได้กับคนทุกคน แต่เมื่อเปิดเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องหาทางรับมือกับมัน เพราะเรายังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เราไม่ชอบ หรือคนที่ไม่ชอบเรา การที่เราต้องร่วมงานกับคนที่ไม่ชอบเรา การหาทางรับมือกับเรื่องปัญหาเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เราจะรับมือกับคนที่ไม่ชอบเราอย่างไร จะทำยังไงที่ทำให้เรื่องนี้มีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเราให้น้อยที่สุด ทำให้เราเป็นทุกข์ใจน้อยลง เราจะมาดูกันซิว่าวิธีรับมือกับคนที่ไม่ชอบเรานั้นทำอย่างไร มาเริ่มกันเลยครับ ประการแรกวิธีรับมือกับคนที่ไม่ชอบเรา อย่างแรกนั่นคือ การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าการถกเถียง หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ไม่มีประโยชน์อันใดนะครับ ที่เราจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล และเผชิญหน้าถกเถียงซึ่งกันและกัน การที่เราหาทางเอาชนะคะคานคนที่ไม่ชอบเรานั้นเป็นเรื่องยากมากนะครับ และส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ไร้เหตุผล และใช้อารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่ การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและการถกเถียงกัน จึงเป็นแนวทางสำคัญในการรับมือกับคนที่ไม่ชอบเรา ทำให้อารมณ์ของเราไม่ขุ่นมัว มีสติและใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ จำไว้ว่าเราไม่ควรคิดหาทางเอาชนะคะคานคนที่ไม่ชอบเรานะครับ นั่นไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใด หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและถกเถียงได้ ก็ควรใช้เหตุผลให้อยู่เหนืออารมณ์ให้มากที่สุดนะครับ นั่นเป็นแนวทางในการลดการเสียสุขภาพจิต รักษาสติและอารมณ์ของเราให้ไม่ต้องขุ่นมัวไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับ ข้อสอง ปล่อยวางในเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่สำคัญ ให้พูดคุยเฉพาะเรื่องที่สำคัญ คนที่ไม่ชอบพอเรานั้นมักจะพูดคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวเรา มองในแง่ร้าย เรื่องนั้นก็ไม่ดี เรื่องนี้ก็ไม่ดี จะเห็นได้ว่าเรื่องราวที่พูดส่วนใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญแต่อย่างใด เราควรปล่อยวางกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ และหันมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญสำคัญดีกว่า เช่นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจต่างๆ การวางใจให้ถูกไม่เอาใจไปสนใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆและไม่สำคัญ จะลดความหงุดหงิดรำคาญของเราได้นะครับ จิตใจของเราก็จะไม่ต้องขุ่นมัวไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญทั้งหลาย เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกจู้จี้ และโฟกัสให้กับเรื่องสำคัญๆในชีวิตดีกว่านะครับ ข้อ สาม มองคนที่ไม่ชอบเราในแง่ดีบ้างนะครับ บางครั้งคนที่ไม่ชอบเรานั้นก็เกิดจากการที่เราไม่ชอบเขาก่อน การกระทำของเราอาจจะทำให้เขานั้นเกิดการไม่ชอบพอเราเกิดขึ้น ดังนั้นหากบางทีเรามองหาแง่ดีในตัวเขาบ้าง พยายามเอาเรื่องที่ดีหรือแง่ดีๆของตัวเขาขึ้นมามอง และปรับเปลี่ยนมุมมองของเราบ้าง อาจจะทำให้เรานั้น ลดความไม่ชอบพอในตัวเขาลงบ้าง ซึ่งจะทำให้เรานั้นลดความโกรธเกลียดกัน ให้เบาบางได้บ้างนะครับ การมองคนอื่นในแง่ดีนั้นจะได้ประโยชน์กับตัวเราเป็นอย่างมาก จะทำให้จิตใจเรานั้นไม่ขุ่นมัวจนเกินไปนะครับ และไม่วิตกกังวลและเคร่งเครียดจนเกินไปนั่นเองนะครับ ข้อ สี่ มองเป้าหมายใหญ่ๆในการร่วมงานกัน หากเราต้องร่วมงานกับคนที่ไม่ชอบเรา สิ่งที่เราทำได้คือการตัดเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆและมองเป้าหมายใหญ่ๆไว้เป็นสำคัญนะครับ มองไปที่ผลลัพธ์ของงานและผลประโยชน์ของงานเป็นสำคัญ เราต้องทำใจยอมรับว่าบางครั้งเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการร่วมงานกับคนที่ไม่ชอบเราได้นะครับ ดังนั้นการทำใจยอมรับ และมองผลประโยชน์และเป้าหมายใหญ่มาเป็นสำคัญ จะทำให้เรามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องส่วนตัวเรื่องจุกจิกจู้จี้ต่างๆนานาไปได้นะครับ ข้อ ห้า ควบคุมการกระทำของเราอย่างมีสติ การมีสตินั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก การที่เราต้องร่วมงานกับคนที่เราไม่ชอบ หรือใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เราไม่ชอบนั้น หากเราไม่มีสติควบคุมการกระทำของเราแล้ว อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาด และทำให้เรื่องราวนั้นยิ่งเลวร้ายกันมากยิ่งขึ้น การไม่มีสติการใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล จะทำให้เรื่องราวต่างๆยิ่งเลวร้ายมากขึ้น อย่าลืมว่าคนที่ไม่ชอบเรานั้นมองเราในแง่ร้ายอยู่แล้ว พูดถึงเราในทางที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ หากเราไม่มีสติไม่สามารถควบคุมการกระทำของตัวเราได้นั้น จะทำให้เขานั้นสามารถเอาชนะเราได้ การกระทำของเราจะยิ่งตอกย้ำว่าการที่เขาไม่ชอบเรานั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว และคนที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็คือตัวเราในที่สุดนะครับ ข้อ หก ไม่ให้คนที่ไม่ชอบเรานั้นมีอิทธิพลกับตัวเรามากจนเกินไป ข้อนี้เราต้องตระหนักนะครับว่า การกระทำของคนอื่นนั้นเราไม่สามารถควบคุมได้ คำพูดจาติฉินนินทา การพูดถึงเราในแง่ร้ายต่างๆ อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา บางคนนั้นถึงกับคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อมีคนที่ไม่ชอบเราพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ดี สิ่งที่เราทำได้คือการทำใจปล่อยวาง และไม่ให้เขามีอิทธิพลกับตัวเรามากจนเกินไป การปล่อยวางและไม่คิดที่จะควบคุมหรือเอาชนะคนอื่นมากจนเกินไป และโฟกัสไปกับเรื่องที่เราทำในสิ่งดีๆ คิดในสิ่งดีๆ มองในมุมบวกมากขึ้น จะทำให้เรานั้นมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตต่อไป มีพลังที่จะต่อสู้กับเรื่องร้ายๆ ต่อสู้กับคนที่ไม่ชอบเรา อย่าให้คนที่ไม่ชอบเรานั้นมีอิทธิพลกับตัวเรามากเกินไปนะครับ ข้อเจ็ด สำรวจตัวเองบ้าง สอบถามจากคนที่ไว้ใจ ว่าเหตุใดคนเหล่านั้นจึงไม่ชอบเรา เราทำสิ่งใดที่ผิดไปทำให้เขาเกิดความไม่พึงพอใจ หรือเรามีข้อเสีย นิสัยที่ไม่ดีอย่างไร การสำรวจตัวเองบ้างจะทำให้เรารู้จักปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเอง บางครั้งการที่เขาไม่ชอบพอเรานั้นเกิดจากการที่เราทำผิดไปจริงๆ หรือบางครั้งก็เกิดการเข้าใจผิดบ้างก็มี ดังนั้นหากเราสอบถามจากคนที่เราไว้ใจ สอบถามจากคนข้างกาย หรือแม้กระทั่งพูดคุยกับคนที่ไม่ชอบเรา ตรงๆ ว่าเหตุใดหรือเราทำสิ่งใดทำให้เขานั้นไม่ชอบเรา เราจะสามารถแก้ไขและปรับปรุงเรื่องเหล่านั้นได้หรือไม่ สิ่งที่ทำให้เขาไม่ชอบเรานั้น เกิดจากความผิดของเราจริงๆ หรือเกิดจากการเข้าใจผิดกันแน่ หากเราตั้งใจที่จะสำรวจและปรับปรุงตัวเองอย่างแท้จริง ด้วยความจริงใจ ก็เชื่อแน่ได้ว่าปัญหาของคนที่ไม่ชอบเรานั้นจะลดน้อยถอยลงแน่นอนครับ และข้อสุดท้ายข้อแปด การมองในมุมบวก บางครั้งการมีคู่แข่งศัตรูหรือคนที่ไม่ชอบพอเรา ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายไปซะหมดนะครับ การที่เรามองมุมบวกของเรื่องเหล่านี้ ว่าบางครั้งการมีศัตรูหรือการที่มีคนไม่ชอบเรานั้น ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวของเราเองได้ สามารถปรับปรุงตัวเราให้ดีขึ้นได้ อย่างที่เราเคยได้ยินคำโบราณที่ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด การที่เรามีศัตรูคู่แข่งหรือคนที่ไม่ชอบเรานั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องพิสูจน์ตัวเอง ดังนั้นการเผชิญหน้ากับอุปสรรคและปัญหาเหล่านี้ จะทำให้เราเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับ อย่าลืมว่าในเรื่องร้ายก็มีเรื่องดีเช่นเดียวกัน ในอุปสรรคก็ย่อมมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ และนั่นคือแนวคิดการรับมือกับคนที่ไม่ชอบเรา หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้ และหากเพื่อนๆต้องการฟังพอดแคสต์ที่พูดถึงความสุขและความสำเร็จ เรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันแล้ว ก็อย่าลืมกด Subscribe เราในช่องนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ